Hello everyone สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เรามาพบกันอีกแล้วนะคะ ในวิชาภาษาอังกฤษกับครูตุ้ม และสำหรับวันนี้ คุณครูมีคำศัพท์มาให้นักเรียนได้เรียนรู้นะคะลูก เป็นคำศัพท์เกี่ยวกับ place นะลูกแปลว่าสถานที่นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะลูกว่าคำศัพท์ที่เกี่ยวกับสถานที่เนี่ยมีคำศัพท์อะไรบ้างนะคะคำศัพท์บางตัวเนี่ยก็ได้นักเรียนอาจจะคุ้นเคยนะคะลูกเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะอ่ามาดูคำแรกเลยค่ะ ดูภาพนะลูก School โรงเรียนนะคะต่อค่ะ Hospital โรงพยาบาล Post Office ที่ทำการไปรษณีย์ Police Station สถานีตำรวจ Market ตลาด Supermarket Supermarket ก็คือตลาดในห้างนั่นเองนะคะลูกเป็นตลาดในห้องแอร์นะคะ Airport สนามบิน Bakery ร้านขายขนมปัง Flower Shop ร้านขายดอกไม้ Zoo สวนสัตว์ Bank ธนาคาร Fire Station สถานีดับเพลิง Restaurant ภัตตาคาร เป็นร้านอาหารใหญ่ๆนะลูก ภัตตาคาร Temple วัด Park สวนสาธารณะ เอาละค่ะ คุณครูมีคำศัพท์มาให้น้องได้เรียนรู้นะคะ หลักๆก็ประมาณนี้ เอาละต่อไปคุณครูจะมีคำศัพท์เกี่ยวกับสถานที่เพิ่มเติมให้ในหนังสือสมายนะลูกนะในเป็นหนังสือเรียนนะคะ อยู่ที่หน้า สี่สิบเจ็ด นะคะลูก ให้นักเรียนเนี่ยไปศึกษา เพิ่มเติมได้จากในหนังสือ ซึ่งในหนังสือเนี่ยก็จะมีคำศัพท์ให้หนูได้แค่หกคำเท่านั้นเองนะคะลูกนะอ่าเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ อ่าดูนะลูกแบบฝึกที่หนึ่งเนี่ย อ่า listen ฟัง point ชี้ and และ repeat พูดตามนะคะลูก word box ก็มีคำศัพท์ให้นะคะลูกอ่าน้องมาดู คำแรกก็คือ bank แปลว่าธนาคาร คำที่สอง supermarket แปลว่า supermarket ที่อยู่ในห้างนะคะลูก อ่า ต่อไป hospital โรงพยาบาลนะคะ zoo สวนสัตว์ shop ก็คือร้านค้านะคะลูก อ่า แล้วก็ swimming pool ก็คือสระว่ายน้ำนะคะ ในหนังสือสมายเนี่ยก็จะให้คำศัพท์หนูมา อ่า แค่หกคำนะลูก อ่า ทีนี้ ให้หนูไป ดูที่หนังสือ สมายเป็นหนังสือแบบฝึกหัดนะลูกนะ เล่มสีเหลืองนะคะลูก อ่า ไปดูที่หน้า สามสิบสี่ และหน้า สามสิบห้า นะคะลูก อ่า เนี่ยนะคะ อ่า เป็นแบบฝึกทักษะเกี่ยวกับสถานที่ในหนังสือสมาย นะคะ อ่า Unit สี่ บทที่สี่ Around Town ก็คือรอบๆเมืองนะคะ เป็นสถานที่นะลูกนะ อ่า ดูแบบฝึกทักษะที่หนึ่งนะคะลูก Look and match ก็คือเขาให้หนูดูนะคะ และจับคู่ ก็คือให้น้องเนี่ยดูคำศัพท์นะคะ แล้วก็ไปจับคู่กับรูปภาพให้ถูกต้องเท่านั้นเอง โดยใช้วิธีการโยงนะคะ อ่า ดูตัวอย่างนะคะลูก อย่างคำที่หนึ่งเนี่ยก็คือ hospital โรงพยาบาล หนูก็โยงไปที่รูปโรงพยาบาล อ่า แค่นี้เอง ไม่ยากนะคะ ที่เหลือเดี๋ยวให้หนูไปโยงเองนะคะลูก ต่อไปที่หน้า สามสิบห้า นะคะ อ่า แบบฝึกที่หนึ่งนี้นะคะลูก อ่า ไม่ทำนะลูกนะ ไม่ต้องทำ ให้หนูมาทำแบบฝึกที่สองอย่างเดียวนะคะ หน้า สามสิบห้า ให้น้องดูภาพนะคะ แล้วก็เขียนคำศัพท์ ภาพเหล่านี้ก็จะเหมือนอยู่ในหนังสือเรียนนักลูกหนังสือสมายเรียน หรือดูคำศัพท์จากหน้า สามสิบสี่ ก็ได้ ข้อหนึ่งเนี่ยเขายกตัวอย่างให้หนูมาเรียบร้อยแล้วนะคะ Hospital ที่เหลือ สอง สาม สี่ ห้า หก ให้หนูเติมคำศัพท์นะคะ ลูกตามภาพแค่นั้นเอง ไม่ยากนะคะ อ่า อีกหน้าหนึ่งนะคะลูก อยู่ที่หน้า สามสิบหก ค่ะ เขาบอกว่า อ่า แบบฝึกที่สาม look ดู read อ่าน and และ write T true ก็คือเป็นจริง or false แล้วก็คือเป็นเท็จ เพราะฉะนั้นให้หนูดูภาพนะลูกนะ ดูภาพแล้วก็จะใช้อ่าคำบุพบทนะลูก อ่า เนี่ย อย่างเช่นข้อหนึ่งเนี่ย เห็นไหมเขาดูตัวอย่างนะคะ ก็บอกว่า the supermarket is behind the swimming pool อ่า ซูเปอร์มาร์เก็ตเนี่ยอยู่ข้างหลังสวนสัตว์จริงหรือเท็จนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยในภาพก็คือเป็นเท็จเป็นตัวอย่างเขาให้หนูมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ที่เหลือเนี่ยสอง สาม สี่ ห้า ให้หนูดูภาพแล้วก็ดูคำบุพบทก็คือ preposition ซึ่งเราก็เรียนมาแล้วนะคะลูก ข้อสองก็ดูที่ in front of ดู swimming pool กับกับแบงค์นะคะลูกนะ อ่า เป็นจริงหรือเป็นเท็จ อ่า ข้อสามก็ behind the bank นะคะ แล้วก็ hospital ข้อสี่ next to shop อ่า แล้วก็ zoo นะคะ ข้อห้าอ่า shop in front of the hospital เป็นจริงหรือเป็นเท็จนะคะ ให้หนูใส่ T กับ F เท่านั้นเองนะคะลูก เอาละสำหรับเรื่องสถานที่คุณครูก็มีแค่นี้นะคะลูก อ่าสำหรับน้องป .สาม นะคะ อ่า ส่วนสถานที่ต่างๆ จริงๆมีเยอะแยะเลย ให้น้องไปศึกษาเพิ่มเติมได้ อ่า จาก Google แล้วก็จากอ่า YouTube อะไรพวกนี้เพิ่มเติมได้นะคะลูก สำหรับวันนี้คุณครูมีแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ See you again. Bye bye.